สวัสดีครับ วันนี้จะเสนอวิธีการแก้ไข การลบ การเพิ่มสูตรการผลิตนะครับ ว่าเราจะทำยังไงผ่านหน้า SCADA ของเรานะครับ ก่อนอื่นผมเปิดให้ดูตัว Unified Data Manager ก่อนนะครับ ในนี้ก็จะมี Recipe ตัวอย่างของเราที่ชื่อว่า Pills ผมจะใช้ Recipe ตัวอย่างนี้นะครับ เป็นตัวอย่างในวันนี้ ก่อนอื่นเปิด GraphWorX ขึ้นมานะครับ ผม Start Unified Data Manager ก่อนนะครับ หัวข้อที่เกี่ยวข้องกับ Recipe นี้สามารถดูในเว็บไซต์ อี ดี เอ ได้นะครับ จะมีวิธีการใช้งาน Recipe เบื้องต้นนะครับ อันนี้จะเป็นตอนที่สองนะครับ ก็คือการจัดการ Recipe เช่น เราต้องการเพิ่มสูตรการผลิตเข้าไป ต้องการแก้ไขสูตรการผลิตเดิมนะครับ จะทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราเปิด GraphWorX นะครับ จากนั้นก็ทำการ insert ActiveX Control ที่ชื่อว่า Tree Explorer เข้ามานะครับ ตัว Tree Explorer นี่นะครับใช้สำหรับเลือกสูตรการผลิตนะครับ แล้วก็ใส่ตัว Recipe ActiveX เข้ามา ตัวนี้เป็น Viewer นะครับ ไว้ดูว่าสูตรที่เราเลือกนะ มีค่าอะไรบ้างนะครับ ทีนี้เราจะเพิ่มตัวปุ่มเข้ามา สี่ ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกผมให้เป็นปุ่ม Save นะครับ ปุ่มที่สองให้เป็นปุ่ม New ปุ่มที่สามเป็นปุ่ม Delete และปุ่มสุดท้ายเป็นปุ่ม Set หรือ Download นะครับ ปุ่มแรกเราจะทำการ Save ถ้ามีการแก้ไข Recipe ในตัว Viewer ตัวนี้นะครับ ปุ่มที่สองก็คือการ Add Recipe หรือ Add สูตรผลิตเข้ามา ปุ่มที่สามเป็นการลบ และปุ่มสุดท้ายเป็นการ Set นะครับ Set ค่าสูตรที่เราเลือกไปให้กับ Controller ไม่ว่าจะเป็น พี ไอ ดี Controller พี แอล ซี หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต่อกับสูตรการผลิตนี้อยู่นะครับทีนี้เราก็ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ดูว่าตัว Viewer ตัวนี้ชื่อโดย default ของเขาก็คือ Recipe หนึ่ง นะครับ เราจะเปลี่ยนก็ได้นะฮะ ทีนี้เราจะลิงก์ตัว Tree Explorer เนี่ยกับตัว Viewer เข้าด้วยกัน เพราะ Tree Explorer เป็นตัวเลือกสูตรการผลิต และสูตรการผลิตที่เลือกนะครับ ก็จะไปโชว์ในตัว Viewer เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วไปที่แท็บ Configuration นะครับ ในแท็บนี้เรา add insert tab เข้ามาเหมือนบทความก่อนหน้านี้ที่เป็นการเริ่มต้นใช้นะครับ จากนั้นเราก็ตั้งชื่อนะครับตัวแท็บเนี่ยที่เรา add เข้ามาว่าเป็น Recipe แล้วก็ลิงก์กับตัว Viewer นะครับเนี่ยครับลิงก์กับตัว Recipe Viewer ที่ชื่อว่า Recipe หนึ่งนะครับ หมายถึงตัว Viewer ตัวนี้นะครับผม จากนั้นก็คลิกโอเคนะฮะ ปุ่มแรกนะครับเราจะใส่ Dynamic เข้าไป เราคลิกตรง Dynamic Pick เนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่ Dynamic เข้าไปว่าเป็น Recipe Action นะครับ Recipe Action นี่ก็จะเป็นการ save นะฮะ คลิกโอเค เช่นเดียวกันตัวนี้ก็จะเป็น Recipe Action เหมือนกัน แต่ว่าเป็น Action แบบ new นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการ delete สุดท้ายก็จะเป็นการดาวน์โหลดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ลองรันดู Recipe ของเราเนี่ยนะครับ เราเลือก Recipe ที่เราต้องการ นะ แล้วก็เลือกสูตรการผลิตที่เราต้องการ เมื่อเราเลือกสูตรนะครับ ค่ามันก็จะเปลี่ยนตามที่เราเลือกนะครับ นิดนึงนะครับ จะเห็นว่าคอลัมน์ที่ผม เลือกมาเนี่ยมีแค่สองคอลัมน์ นั่นคือผมซ่อนคอลัมน์ที่เหลือไปนะครับ ลองกลับไปที่โหมด config นะฮะ ในแท็บ column alias เนี่ย ผมสร้างคอลัมน์ alias ขึ้นมาตามจำนวนคอลัมน์ที่มีอยู่จริง นี้ถ้าต้องการดูว่าจริงๆแล้วคอลัมน์เหล่านี้มีอะไรบ้างนะครับ delete delete ตัว alias พวกนี้ไปนะครับ คลิกโอเค แล้วลอง run time ดูที เมื่อเราเลือกสูตรการผลิตจะเห็นตัวคอลัมน์ที่ ปรากฏนะครับว่ามีหลายคอลัมน์มากเลย ทีนี้ถ้าเราไม่ต้องการโชว์คอลัมน์ทั้งหมด เราก็ add คอลัมน์ alias เข้ามา แล้วก็เลือกว่าจะโชว์คอลัมน์ไหนบ้าง สามารถทำได้นะครับ นี่เมื่อเราเลือกสูตรการผลิตแต่ละสูตรนะครับ จะเห็นว่าค่าของมันเปลี่ยนแปลงไปตามสูตรที่เราเลือก นะฮะถ้าเราคลิกดาวน์โหลดในตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการ เอาค่าต่างๆเหล่านี้ที่เลือกไว้เนี่ยส่งให้กับ พี แอล ซี ส่งให้กับ Controller ก็คือส่งให้กับ โอ พี ซี Tag เนี่ยครับ Data Tag พวกนี้นะครับผม รายละเอียดพวกนี้ไปดูในตอนแรกได้นะครับในเว็บไซต์ อี ดี เอ นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะแก้ไขค่า เราสามารถเข้าไปแก้ไขค่าได้ อย่างเช่นสูตร โอ อี เอ็ม เอ เนี่ยนะครับ จากเดิมที่เป็น ยี่สิบแปดจุดสี่หนึ่ง นะผมเปลี่ยนเป็น ห้าสิบ นะครับ แล้วก็คลิก Enter กดปุ่ม Enter มันเป็นบนแป้นพิมพ์นะครับ จากนั้นก็คลิกปุ่ม Save นะฮะก็จะเป็นการ Save นะครับเมื่อเราคลิกโอเคเนี่ยสูตรของเราก็จะถูก save เข้าไปนะครับ จะถูก save เข้าไปเป็น ห้าสิบ นะครับ ตามที่เราพิมพ์เข้าไปนะครับผม Candy Code นะครับ เราเปลี่ยนจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็น หนึ่งร้อย สมมุตินะฮะ หนึ่งร้อย แล้ว Enter นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Save คลิกโอเค ค่า หนึ่งร้อย ก็ถูก save เข้าไปนะครับ นี่ถ้าเราต้องการสร้าง Recipe ใหม่ขึ้นมา ก็คือสร้างสูตรการผลิตใหม่ขึ้นมาที่นอกเหนือจาก Candy Code Extra Strength อะไรพวกนี้นะครับ เราคลิกปุ่ม New เขาก็จะถามชื่อเราว่าเราจะตั้งชื่อตัวสูตรการผลิตนี้ว่าอะไรนะครับ เช่นผมตั้งชื่อว่า test นะครับ คลิกโอเค ตัว test นะครับ ซึ่งเป็นสูตรการผลิตของเราก็จะปรากฏเข้ามาในนี้นะฮะ ใน test ตรงนี้ แต่ว่าไม่มีค่า ไม่มีค่าเพราะเรายังไม่ได้กำหนดค่า เราสามารถกำหนดค่าเข้าไปได้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Save คลิกโอเค ก็จะเป็นการเซฟ ค่าที่เราป้อนเข้าไปเนี่ยไว้ในสูตรที่ชื่อว่า test เนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการ delete ก็เลือกแค่สูตรของเราแล้วคลิกปุ่ม delete ตอบโอเค สูตรของเราก็จะถูกลบไปนะครับ อันนี้เป็นการใช้งานผ่านหน้า SCADA โดยตรง ทีนี้ ถ้าผู้มีเกียรติอาจจะมีคำถามว่าถ้าไม่ต้องการให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามายุ่งตรงหน้านี้นะครับ หรือสามารถเข้ามา save new หรือ delete พวกนี้ได้นะเราจะทำยังไงนะครับ หัวข้อนี้ให้ไปดูที่ บทความที่เกี่ยวข้องกับ security นะครับ ผมจะพูดถึงนิดหน่อยนะครับ security ก็คือ security configurator นะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปกำหนดได้ว่า คนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยจะมีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับ เราดูในหัวข้อที่ชื่อว่า Recipe Management นะครับ ถ้าเราเราจะเห็นว่ามี add มี delete มี modify มี upload value นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้เขาสามารถทำอะไรได้ เราก็ delete ตัวนั้นทิ้งไปนะครับ เช่น เราไม่ต้องการให้เขาสามารถ add recipe เข้ามานะครับ จากเดิมมี add recipe แล้วก็ก็กดปุ่ม delete บนแป้นพิมพ์ของเรานะครับนี่ครับก็จะเป็นการ delete add recipe เข้าไป ออกไปนะครับ ถ้าเราต้องการ delete ตัว delete recipe value ก็คือไม่ต้องการให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องนะมาลบสูตรของเรานะครับ เราก็กดปุ่ม delete บนแป้นพิมพ์นะฮะนะครับ หัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการ delete ก็จะหายไปนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะ add เข้ามาว่าเออทุกคนสามารถทำอะไรได้นะครับ เราก็คลิกขวาตรง default เลือก add all action เข้ามาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ จัดการง่ายๆสำหรับผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับสำหรับหัวข้อโดยละเอียดให้เข้าไปดูในหัวข้อ security ในเว็บ อี ดี เอ นะครับผม เช่นในบทความที่ชื่อว่าจะเช็คจะ set security อย่างไรใน GENESIS สามสิบสอง SCADA เมื่อไม่มีใคร log on เป็นต้นนะครับ ก็จะกล่าวถึงการกำหนดสิทธิ์ให้กับ user แต่ละคนนะครับ รวมทั้งผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ว่าไม่สามารถที่จะจัดการ Recipe ได้เป็นต้นนะครับ ทีนี้อาจจะมีอีกคำถามหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าท่านผู้มีเกียรติมีฐานข้อมูลอยู่แล้วเป็นฐานข้อมูลสูตรการผลิตต้องการที่เอามาใช้ใน Recipe นี้จะทำยังไงนะครับผม วิธีการง่ายๆก็คือ เนื่องจากว่า Recipe ไฟล์เนี่ยนะครับ ตัวไฟล์ ยู ดี เอ็ม ตัวนี้นะครับ มันอยู่ในรูปแบบ Access นะครับ ก็คือไฟล์ จุด เอ็ม ดี บี ตัวนี้นะครับผม จุด เอ็ม ดี บี เราจะเห็นชื่อไฟล์อยู่ข้างบนเลยนะครับ หรือเราคลิกตรงไฟล์แล้วเลือก connection property เราก็จะเจอที่อยู่ไฟล์นี้นะครับนี่ครับ copy มานะครับ copy มาทั้งหมดเลย ทำการ copy นะครับ จากนั้น เราเข้าไปเปิดไฟล์นี้นะครับ ผมไปเปิดไฟล์นี้ด้วย Microsoft Access นะครับ ก็จะเห็น ในหน้า ในหน้าเนี้ยในหน้า Access นะครับ จะประกอบด้วยตารางมากมายเลย จะมีตารางหนึ่งที่ชื่อว่า ดี เอ็ม จี ย่อมาจาก ย่อมาจาก Data Manager นะครับผม Recipe Item นะครับผม ตัวนี้เราสามารถ View นะครับ เลือก Open เข้าไปนะครับ ในตารางเนี้ยจะมีข้อมูลมีคอลัมน์ต่างๆอยู่นะครับ รวมทั้งคอลัมน์ที่ชื่อว่า Recipe Tag ตรงนี้นะครับให้เราขยายออกมานะครับนะขยายขนาดความสูงของแต่ละแถวออกมา เราจะเห็นค่าข้อมูลนะครับ นะครับ ก็เข้าไป edit พวกนี้นะครับ อันนี้คือค่า Recipe value ของเรานั่นเอง value เท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่สาม value ถัดไปเท่ากับ ยี่สิบแปดจุดสี่สาม อะไรเหล่านี้นะครับ เป็นต้น อันนี้คือสูตรการผลิตแต่ละสูตรนั่นเอง อันนี้เป็นสูตร extra strength นะครับ ลองเข้าไปดูใน Unified Data Manager นะครับ extra strength ใช่ไหมครับ ดูใน Recipe Item Value นะครับสองผม refresh นะครับยี่สิบสองสองร้อยยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็ ยี่สิบสองจุดสี่สาม ยี่สิบแปดจุดสี่สาม สิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง นะครับ ทีนี้เราเข้าไปดูใน Microsoft Access ของเรานะครับ ก็ก็จะมีตัวคอลัมน์ที่ชื่อว่า Recipe Tag Value นะครับ ของ Extra Strength นะครับ Value ก็ สองร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบสองจุดสี่สาม ยี่สิบแปดจุดสี่สาม ตรงกันนะครับนะครับ สองร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบสองจุดสี่สาม ยี่สิบแปดจุดสี่สาม อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เอาฐานข้อมูลที่เรามีนะครับ ที่เป็นฐานข้อมูลสูตรการผลิตนะครับนำเอามาแก้ไขตรงนี้นะครับนำเอามาแก้ไขเข้าไปในฐานข้อมูล Access ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการเซฟ หรือจะแก้ไขโดยตรงที่ตัว Recipe ใน Data Manager ก็ได้นะครับ โดยดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงค่าได้เลยนะครับ เช่นเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ แล้วก็ Enter นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Apply ตอบ Yes นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการความสะดวก ต้องการแก้ไขใน Microsoft Access ก็สามารถแก้ไขได้เลยนะครับ ในตารางที่ชื่อว่า ดี เอ็ม จี Recipe Items ใน Microsoft Access นี้เราก็สามารถที่จะ add แถวขึ้นมาใหม่ หนึ่งแถวก็เป็น หนึ่ง สูตรการผลิตนะครับ เช่นผม add เข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัวที่ หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ เป็นต้น หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ Recipe Parent ก็ หนึ่งร้อยครับ New Recipe Item ก็ตั้งชื่อไปเป็นต้นนะครับ อันนี้ครับ แล้วก็ทำการเซฟ จากนั้น ในคอลัมน์ เอ็กซ์ เอ็ม แอล เนี่ยก็ copy จากคอลัมน์ข้างบนลงมาวางลงไป แล้วเข้าไปแก้ไขค่า นะครับ ก็จะ ได้สูตรการผลิตใหม่ ที่เราแก้ไขบน Microsoft Access โดยตรง สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ